สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำแขนเสื้อกันค่ะ จะเป็นแขนเสื้อที่ต่อระบายนะคะ เมื่อตัดออกมาก็จะอยู่ในลักษณะเป็นแขน3ส่วนนะคะ แล้วก็จะมีระบาย3ชั้น 1 2 3 ซึ่งเมื่อนำมาประกอบกัน จะได้ลักษณะเป็นที่เห็นดังภาพนะคะทำเป็น2สีจะได้เห็นชัดๆค่ะ มีวิธีทำที่ไม่ยากเลยค่ะ เตรียมแขนที่ต้องการจะทำนะคะ แล้วก็วัดความยาวตามความต้องการของตัวเอง ประมาณ 20-22 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ส่วนปลายแขน 34 เซนติเมตร เตรียมกระดาษ A4 จะพอดีเลยค่ะ แขนนี้วัดได้ 34 เซนติเมตร ก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ จากจุดนี้จะเป็นจุดสันทบ ปลายแขนวัดได้ 34 เซนติเมตรก็ให้แบ่งครึ่งค่ะ ความยาว 19 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมา 17 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากมุมนะคะวัดลง 4 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งค่ะ แล้วก็โค้งสวยๆเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะวัดออกมา 7.5 แล้วก็จากด้านบนให้วัดลงมา 15 เซนติเมตร จุดนี้นะคะ ตีเส้นลงมาค่ะ แล้วก็ให้โค้งนะคะ โค้งมาที่จุด 15 เซนติเมตร ถ้าสมมุติว่าทำระบาย 3 ชั้น ก็วัดขึ้นมา 2 เซนติเมตร 2 เซนติเมตร ก็จะเป็นระบายส่วนที่1ระบายส่วนที่2ระบายส่วนที่3จุดนี้ก็วางผ้าเป็นสันทบ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ เวลาวางผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบค่ะ มาดูที่ตัดออกมานะคะพอคลี่ออกมา ชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3เวลาวางผ้าก็เผื่อเย็บโดยรอบเลยค่ะในส่วนของริมผ้าก็ใช้วิธีการม้วนริมนะคะ แล้วก็ในส่วนใต้ท้องแขนก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ เป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายๆค่ะ เมื่อนำมาประกอบกับตัวแขนก็ให้ชั้นที่1 2 3ซ้อนกันนะคะเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็นำไปต่อกัน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้เจอกันคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ